สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเมื่อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดปูลึกลับเนาะค่ะ มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวย ไปรับชมรับฟังจากปูลึกลับเนาะค่ะว่า จะสรุปโค้งสุดท้ายตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
อันนี้เฮ็ดเอ่อ
นี่ได้ครับ
เฮ็ดแต่มื้อใดเนาะ
อืมอ่านมัสการครับอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรครับ
ครับมื้อนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายเด้มื้อนี้วันที่สามสิบเลยเด้มื้อนี้
แม่นพอดีเนาะบ่ได้มาอาจารย์ได้เฮ็ดไว้แล้ว
ครับผม เฮ็ดแต่มื้อใดล่ะอาจารย์
ก็ถ้าจำบ่ผิดก็สิหว่าง4-5มื้อมานี้
โอ้วางสี่หามื้อขึ้นหลัง
ประมาณ
หลังจากเฮ็ดมาเฮ็ดตัวเลขมาแล้ว
ประมาณ
เป็นไดนิมิตดีบ่บัดนี้อาจารย์ เป็นตาคือบ่เลขขันน้ำมนต์เฮา
อันนี้ว่านิมิตนี่อืมม่วนนี่นิมิตจำบ่ได้ <laughs> ไปหลายอย่าง แต่ที่ที่ทางนี้นี่ขันน้ำมนต์นี่ก็เฮ็ดมาก็สิออกมาเป็นจั่งซี้ล่ะ
ออกเป็นสิ
แม่น
บัดนี้
แต่ตัวนิมิตนี่มันสิมาค้างจากงวดก่อนอยู่อาจารย์ว่า
งวดก่อนเขาเลขนิมิตหรือเขาเลขหยังก่อนอาจารย์
เข้าเลขนิมิตเข้าเลขนิมิต
เขาเลขนิมิตนี่เนาะอาจารย์ให้สามตัวมันเข้า
แม่นงวดก่อนครับ นิมิตนี่อาจารย์สิเอานิมิตของตัวก่อนมาลงในนี้นำอยู่ แล้วก็ที่ทางนี้ก็สิลงขันน้ำมนต์นี่นำ
อืมเอ้าเลขนิมิตครั้งก่อนนี่หมายความว่าจั่งใดแต่งวดก่อนบ่คือครั้งก่อนแนวใดหมายถึง
เออแต่งวดก่อนแต่งวดก่อนเพราะเพิ่นบอกสองเทื่อ
เอ้า โอ้เพิ่นบอกสองเทื่อ
แม่นเพิ่นบอกสองเทื่อ
ของปลาอยู่ในถังบ่มีเก็บ
เป็นเป็นจั่งใดคือได้เอางวดก่อนมาลงเพิ่นบอกสองเทื่อ
แม่น
มันมันเป็นจั่งใดคือได้เอางวดก่อนมาลงนำอาจารย์
เพราะว่าก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจคือว่าจั่งเพิ่นสิให้ทั้งสองเที่ยแต่ว่าบัดที่ที่เพิ่นบอกตัวหลังนี่ก็ยังมาออกมาแม่นบ่
โอ้มันเคยเป็น
นั่นแหละ มันเคยเป็นก็เลยว่ามีความรู้สึกว่าสิดึง ดึงจากที่เพิ่นบอกสองเที่ยแต่ว่าที่นิมิตบ่เคยนิมิตเป็นแบบนี้นะ
โอ
โยม้
ให้ว่าก็เลยมั่นใจนิมิตก็เลยเอามาติดไว้นำ
แม่นแม่นต่อต่อจากที่เรามาลงอั่นอ่า ที่ปล่อยต่องวดเนาะ
ครับ
นี่ก็มีสรุปแล้วที่มาขันน้ำมนต์ก็สิได้ประมาณนี้ก็สิประมาณนี้
อืม
เพราะว่าเฮ็ดมาก็สิได้ประมาณนี้ขันน้ำมนต์
ครับ ครับ แล้วเลขนิมิตเที่ยวก่อนเป็นตัวใดอาจารย์
อ่า ที่ว่าสิดึงมาสิมี753
เจ็ดห้าสาม
แม่นที่ดึงจากตัวเดียวมา
อืมเป็นเลขนิมิตอาจารย์เอาเขียนไว้เจ็ดห้าสาม
แม่น
ตัวเดียวเท่านี้
แม่นจากหนึ่งวันที่ดึงมา
อืมเอาบัดนี้มาเว้ากันเรื่องอันน้ำตาเทียนเนี่ยอาจารย์เห็นเป็นตัวใดบัดเอา
อ่า น้ำตาเทียน
ครับฟังเป็น
แม่นที่ที่จากที่มาทำจากคุยกันนะก่อนก็สิเป็นสิมีหนึ่งหกเจ็ดเพราะว่าตัวที่ท้ายเป็นรูปนาคแม่นบ่แม่นบ่ที่เป็นรูปพญานาค
โอ้คืออยู่คืออยู่เนาะ โอ้คืออยู่คืออยู่อาจารย์
นาคก็เลยพญานาคก็เลยสิตีเป็นเจ็ด
อื
อืม
มมันเป็นตัวเลข
แม่น
เป็นตัวบัง แต่ว่าลักษณะคล้ายนาคเนาะ
แม่นแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวสิติดต่อเด้ออันนี้ อันนี้อยากอยากอันหาอยู่มันสิเป็นลักษณะนี้
มันสิเป็นศูนย์หุ่นบ่ล่ะอาจารย์หั่น
ก็สิว่าศูนย์ก็ได้ แต่ว่าบ่จอดนั่นน่ะแต่ตอนแรกอาจารย์ก็สิว่าศูนย์เพราะว่ากลม
อืมบ่จอด ครับ
อ่าก็สิว่าศูนย์หกเจ็ด
อืมแล้ว แล้วจั่งใดคือบัดนี้อาจารย์ตีเป็นตัวใดบัดนี้เอามั่นใจอาจารย์ ตีเป็นหนึ่งซะบ่
อืมก็สิตีแต่อาจารย์น่ะมักศูนย์อยู่
บ่
มักศูนย์อยู่
อืม เอาหนึ่งหกเจ็ดกับศูนย์หกเจ็ด
อ่าเพิ่นก็ว่าตีหนึ่งมันก็ศูนย์หกเจ็ดแม่นบ่
อืมเอาเอาหนึ่งหกเจ็ดกับศูนย์หกเจ็ดกันไว้กันไว้
อืม แต่คันสิว่าสองตัวก็ก็สิว่าหกเจ็ดเก้าเจ็ดคันสิว่าสองตัวตัวบนเด่น
อืม คันเป็นสองตัวชุดบน
แม่นแม่น
ขีดต่อมาพี่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองให้พิจารณาเบิ่งเพราะอาจารย์ก็ให้เป็นเป็นแนวทางไว้
ครับหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นนี่เพราะว่าอยู่ในใจอาจารย์นี่สิเป็นแบบนี้
อ้าวบ่ ครับ
อืม
แล่นทางล่างนี่เด้บัดนี้
ข้างล่างนี่ง่ายๆเลยสองสอง
สองสองบ่อาจารย์
สองสองโคโลเลย
บ่เป็นแต่เป็นสองห้าบ่อาจารย์
ก็เป็นไปได้
บ่
แม่นนี่ล่ะก็สิมีอยู่ส่ำนี้
อืม
เอาตรงๆ เอาตรงๆโลดเพราะว่า
เนาะ
อันนั้นน่ะอ่า แต่ว่าตัวเทิงนี่คันชั้นสามนี่อาจารย์ก็สิว่าคือศูนย์อยู่เพราะว่าบ่จอด
โอ
เพราะแล้วเพิ่นให้เท่านี้
้ ครับ
จากที่แอดมาตีก็ว่ามันบ่จอดอาจารย์
อืม แต่ว่าตีไว้โลดอาจารย์ตีไว้โลดเพราะว่าศูนย์มันมีโอกาสอยู่ลางเที่ยก็ได้เนาะ
แม่น แม่น แม่น
แต่ว่าตัวหลังนี่นะผู้ขาตัวล่างเลขล่างนี่นะสองนี่ตัวหลังตัวล่างนี่มันสิเป็นหยังฮะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าสองสองก็ละแอดละแอดมามาเบิ่ง
เอาเอาแล้วแต่ว่าอาจารย์เด้อ
แม่นแต่ว่าคันอาจารย์ว่ามันก็มีเป็นไปได้แม่นบ่
เออมันเป็นไปได้ซุอันเนาะ
นั่นน่ะ อันนี้มันเป็นจั่งซี้ก็เป็นไปได้หั้นน่ะ
สองห้าก็เป็นไปได้
แม่น
อืม
นี่แหละก็สิมีอยู่ประมาณประมาณนี้
อื แต่แต่ว่าลายมันอีหลีเป็นลายลายวังหนึ่งหั่นบ่อาจารย์
บ่
ลายอีหลีนี่เป็นจั่งใด
ลายอีหลีนี่ แต่ว่าเลขสองนี่แต่ว่าคันลายหยดลงสิเป็นลายนี้ล่ะ
อืม
ลายหยดน้ำตาเทียน
โอ
สิ้เป็นสิเป็นนี่
นี่เด้ เพิ่นว่าให้แนมกลับเด้เพิ่นเพิ่นได้ได้ยินผู้เฒ่าลางคนเพิ่นบอกว่าเอากระจกมาแยงแยงกลับอยากรู้ว่าตัวใด
อืม แม่น แต่ว่า คันเราเบิ่งเราตีเบิ่งมันมันมันสิเป็นไปหลายแม่นบ่
ครับ สมมุติว่ากลับ
มันมันสิเป็นเกณฑ์จั่งซี้บ่ได้ดอก มันก็สิเป็นจั่งซี้บ่ได้มันอันนี้มันก็ต้องเป็นนี่จั่งซี้อยู่แล้วนั่น
ครับครับครับเอา
แม่นเนี่ยคือวางลงสรุปแล้วสิลงอยู่จุดนี้
อืมก็นี่แหละก็เชื่อครูบาอาจารย์นี่แหล้ว แต่เก่าก็ได้แต่ว่าอันนี้
แม่น แม่น
บุญพารวยนี่ทรงอยากนั่นแน่เดิทรงอยากไอ้สงสัยหลายนะ
อ่าลองเบิ่ง
เว้าไปซื่อๆดอก แต่ว่าก็เชื่อคือเก่าหั่นล่ะ
เออก็มีเปอร์เซ็นต์
เออ
เพราะว่าอันนี้นี่ก็กลับขึ้นกลับลงได้แม่นบ่แต่อันนี้กลับลงบ่ได้แล้ว
ครับ ครับบ่ได้แล้วหั่น
อืมอันนี้ก็คิดว่าจอด
ครับ
คันมันสิมันชนนี่ก็เต็มๆศูนย์
อื ม
อืมก็มีเปอร์เซ็นต์ได้
ครับ
อืมหกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกันแต่ว่าก็ลงแล้วล่ะวะนี่
แม่น อาจารย์ แม่น
หกเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ลงให้แล้ว
แม่นแม่นแม่นอืม
อันนี้เป็นไปได้คือสองสองสองหาทางล่าง
ก็สิ แม่นเท่านั้น
หรือผู้ใด
ก็สิ
เห็นต่างจังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเอาตัวเนาะที่ต่างบอกแนวทางกันตัว
แม่นก็ ประมาณนั้นน่ะ
ครับ
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วเด้
ครับผม บอกกันโลด
อาจารย์เรียกว่าบอกเป็นเลขมงคลคือก็เว้ากันโลดจังซี้นะโค้งสุดท้าย
ครับ อืม อืมทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้ทั้งนั้นเนาะอาเจียพุ่มเพิ่นสิให้
แม่น แม่น
อาเจียเพิ่นอยากให้โชคให้ชัย
แม่ถ้าเพิ่นอยากให้อีก
ครับ
มีโชคให้ชัย
แล้วแต่ผู้หมาน
อืม
โลด แต่ว่าข้อสำคัญนี่เลขนิมิตนี่ล่ะเดี๋ยวนี้753นี่ล่ะ มาอีกครั้งนี่เป็นจังไดค่อยได้นำมาอีกครั้งก็อาจารย์เพิ่นให้สองเที่ยติ
แม่น
ให้เที่ยวแรกให้ให้ตัวใด
ตัวนี้
ให้ตัวนี้ แต่ว่าสับตำแหน่ง
แม่น แม่น
ให้ตัวเก่าแต่ว่าสับคนละตำแหน่ง
แม่น แม่นคืออันนี้นิมิตคืนแรกครั้งแรก
เป็นเจ็ดห้าสาม
แม่นแต่บัดที่นี่เอ่อที่คืนที่สองนี่มัน357
อืมเป็นสามห้าเจ็ด
ก็เลยเพื่อที่ว่าเอาสิยังอยู่จั่งซี้น่ะก็เลยดึงมา
โอ้ครับครับเอากับว่าเสียหายว่าเสียหาย
แม่นเอาง่ายๆ แม่นแม่นเอาง่ายๆแม่น
เนาะ เพราะว่ามันออกเลยได้สามห้าเจ็ด
แม่น
เนาะ
แม่น
ก็เหลือตั้งแต่ตัวนี้ยังบ่ออก
แม่น
มันหือสิไปออกเป็นเจ็ดห้าสามบอกบัดนี้เนาะ
โอ้ยก็โธ่สาธุเลยคันออกปานนั้นเนาะเนาะอันนี้เข้าสามตัวนั่นเนาะเออ
เออมันก็เปลี่ยน
อันนี้เข้าสามตัวก็สิอยู่ประมาณนี้
มันก็เปลี่ยนไปได้เนาะจักสิว่างเลย
อืม
เออเอาแล้วแต่โชคไผหมานมันเถิดตัว
ว่าทุกสิ่งมันเป็นแม่นแม่นมันทุกสิ่งมันมีสิทธิ์เป็นไปได้
เอาเลขแล้วเลขป่าอยู่ในถังบ่มีเจ็ด
เอาบ่แม่นของอาจารย์
แม่นที่เฮามาถามแม่
อืม ต่องวด
อ๋อปลาในถังบ่
แม่นบ่
แม่น
โอ้ปลาในถังของอาจารย์คือกันเนาะ
มีเจ็ด
แม่น
แม่น
อาจารย์ตีเป็นตัวใดก่อนฮะเลขปลาในถังฮะ
ป่าอยู่ในถังบ่
ปลา
ต่อ
ปลา
มีเจ็ด
งวดได้ไหม
กระแปด แปดเจ็ดก็เป็นเจ็ด
เอาบ่อันนั้นปลาในถังเอาบ่
นั่นแหละ ก็ต้องเอาเพราะว่า
เอาเฮือนบ่
อืม
แม่น
ตัวใดก็เขียนไว้นำแหน่
เขาเขียนอีหยังให้ตอน
แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดศูนย์เออเอาเอาเอา
อืม
กับน้ำหนึ่งเจ็ด
อืม
นั่นเห็นบ่คันคันบ่มาตามโค้งสุดท้ายลืมเลยดิ
ก็ตีน้ำเป็นหนึ่ง แม่นนั่นล่ะเพราะเอาตีกันเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งไง
อืม ปลาอยู่ในถังหนึ่งเจ็ดเนาะ
อืมนั่น
ปลาอยู่ในถังอันนี้ต่องวดตั้งแต่นั่นเลย
เอาเอาเขียนไว้ให้เพิ่นนำ ต่องวด อืม ต่องวดแปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์นี่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น
นั่นเห็นว่าคันบ่มาตาม FC ก็เลยบ่รู้ว่าเลขถือเลขไผที่คันสมมุติว่าออกมาแปดเจ็ดศูนย์บ่ล่ะ
แม่น
นั่นล่ะดีแล้วนะมาตามโค้งสุดท้าย
แม่น
มื้ออื่นก็ได้เฮซั่นตัว
อี เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
มื้ออื่นก็ได้เฮแปดเจ็ดศูนย์
ตั้งแต่ต่องวด
กับเจ็ดหนึ่ง
แม่นนั่นแหละ
อ้าวบัดนี้ก็ได้เนาะ
อ่าโอเค
ครับผมบัดนี้ก็สิสรุปตัวเลขว่ามีตัวใดแน่เด้บัดนี้
แม่น
อ่าเรียบร้อยอาที่เอาโซ่ให้ FC เบิ่งจักหน่อยโทษเด้ออาจารย์เด้ออย่ายับอันนี้ไปนิด
อ่าๆ เออเอา
นะโซ่ให้ FC เบิ่งจักหน่อยเอ้าเอาอาจารย์
แล้วเป็น
รบกวนแหน่รบกวน
บ่ละเราได้แล้วล่ะเราได้แล้ว
อืมหา
จั่งใดก็ได้แล้วเขาแล้ว
ครับหาบัดนี้ เบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้ออ่าอาจารย์เพิ่นก็เว้าแนวทางให้สู่ฟังเบิดแล้วสำหรับเลขนิมิตอ่าสามห้าเจ็ดนี่เพิ่นเพิ่นให้เป็นสองตัวงวดที่แล้วสามห้าเจ็ดกับเจ็ดห้าสามแต่ว่าสามห้าเจ็ดนี่ออกไปแล้ว
แม่น
อาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าเหลืออีกตัวหนึงน่าที่เอามานำเสนออยู่ มันจะให้ FC อยู่ว่าซั่น
แม่น
นี่ละเลขก็คือเลขเจ็ดห้าสามนี่เด้อแล้วก็มีเลขน้ำตาเทียน เอาจังซี่ เอาง่ายๆว่าผู้ใดเห็นเป็นตัวใดอ่าเอามโนไผมโนมันวิเคราะห์ไผวิเคราะห์มันแต่ว่าอาจารย์ให้ตัวนี้
อืม
อาจารย์เห็นจังซี่อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เห็นต่างหรือว่ามีความอ่าของใจในส่วนใดจังซี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาถือเป็นการว่าแลกเปลี่ยนอ่ามโนกันเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแลกเปลี่ยนแนวทางกัน
แม่น แม่น
อืมอาจารย์เพิ่นก็ให้มาหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดเนื่องจากว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เลยเป็นที่มาของหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดอืม ในส่วนเลขล่างอาจารย์ตีสองสองตัวเดียวมื้อนี้แอดมาบอกว่าน่าจะเป็นหาได้บ่อาจารย์ก็บอกว่ามีโอกาสเปลี่ยนไปได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเขียนไว้ให้สองตัวทั้งสองสองกับสองหาอืม แล้วกาสิมาเท่าความตั้งแต่ตองวดพุ่นละอาจารย์ฝันว่าป่ามีเกียรติอยู่ในถังเลยอ่า อาจารย์เพิ่นก็ตีไว้เป็นแปดเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเท่านี้สำหรับงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อืมครบวงจร
ก็
เออคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่เนาะอาจารย์
แม่นถูกต้อง คันเข้าก็คือเข้าเต็มๆแม่นครับ
ครับผมคันเข้าก็เข้าเอาให้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างก็เพียงดี
แม่นโอ้ยสาธุ
ครับ เอาสันตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เอาครับคลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผม
อ้าวเจริญพรเจริญพรเจริญสุขเจริญพร
ครับสาธุ
ค่ะพี่น้อง FC ก็ได้ยินจากปู่ลึกลับฟันธงให้แล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ตัวแนวทางที่ปู่ลึกลับฟันธงให้เนาะค่ะก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะอันนี้ก็เป็นสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งมักชอบก็เอาไปลงทุนเบิ่งเด้อค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ปู่ก็ได้ฟันธงให้แล้วเนาะค่ะ ปู่ลึกลับเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวยก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวย ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆสำหรับคลิปนี้ แอดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ